บนท้องถนนที่รถยนต์วิ่งผ่านกันไปมา ในเมืองที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เราอาจเห็นเพียงภาพความเจริญ อาคารระฟ้า เสียงคลื่นชีวิตจอแจ แต่ภายใต้แสงไฟเหล่านี้ เคยมีความมืดมิดที่เราไม่ควรลืม ทุกก้าวของความสวยงามทุกวันนี้ แลกมาด้วยบางสิ่งที่แสนจะเจ็บปวด วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปในที่แห่งหนึ่ง ที่ไม่ได้มีวิวสวยงาม หรือสถาปัตยกรรมสวยหรูเพียงอย่างเดียว แต่มีความทรงจำของความกล้าที่ซ่อนอยู่ภายในกำแพงเก่าๆ อิฐเก่าๆ และผนังเหล็กเก่าๆ ที่นี่คุกซอแดมุน ตรงหน้าของผมคืออิฐแดงสูงใหญ่ ด้านซ้ายมีซุ้มเล็กๆ ที่ตั้งอยู่เงียบๆ ภายในไม่มีพนักงาน ไม่มีเสียงเรียกใดๆ มีเพียงตู้ขายตั๋วอัตโนมัติที่ยืนนิ่งเหมือนคนเฝ้าประตูแห่งอดีต ผมเสียบบัตร เครื่องทำงานเบาๆ ก่อนที่ตั๋วใบเล็กๆจะเคลื่อนออกมา ราคา 3,000 วอนไม่ได้แพงอะไร เมื่อเทียบกับที่เราสามารถที่จะย้อนกลับไปเข้าใจถึงอดีต ผมหยิบมันขึ้นมาแล้วหันกลับไปยังประตูโค้งเบื้องหน้า ประตูที่ไม่ได้เปิดสู่สถานที่ธรรมดา แต่มันนำพาผมเข้าไปสู่เงาแห่งประวัติศาสตร์ คุกซอแดมุน เสียงของบางคนไม่ได้ดังในวันที่เขาพูด แต่กลับดังก้องอยู่ในกำแพง ก้องไกลกว่าใครจะคาดคิด คุกแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นในปี 1908 โดยจักรวรรดิญี่ปุ่น เพื่อกักขังนักเคลื่อนไหวชาวเกาหลี ที่นี่ไม่มีควันปืน แต่เต็มไปด้วยเสียงครวญครางของนักเคลื่อนไหวเหล่านั้น
대한독립 만세! 대한독립! 만세!
ยูกวนซุน เธอเกิดเมื่อวันที่ 15 มีนา คริสตศักราช 1902 ที่หมู่บ้านอินซอง จังหวัดชุงชองใต้ ประเทศเกาหลี เธอเติบโตในครอบครัวคริสเตียนที่มีฐานะยากจน แต่เน้นเรื่องการศึกษาและความเชื่อในความยุติธรรม ในปี 1918 ขณะที่เธอมีอายุเพียง 16 ปี ยูกวนซุนได้เข้ารับการศึกษาที่โรงเรียนสตรีอีฮวาในกรุงโซล ซึ่งในขณะนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิญี่ปุ่น การกำจัดสิทธิเสรีภาพของชาวเกาหลีในยุคนั้น ได้จุดประกายให้เกิดขบวนการเรียกร้องเอกราชในหมู่นักเรียนและครูในสถาบันต่างๆ ยูกวนซุนได้เข้าร่วมการเรียกร้องเอกราชเมื่อวันที่ 1 มีนา 1919 ซึ่งรู้จักกันในชื่อขบวนการ 1 มีนา เธอถือธงชาติเกาหลีและตะโกนคำว่า เทฮันทกลิมมันเซ ซึ่งหมายถึงขอให้เกาหลีเป็นเอกราช เธอถูกรวบตัวและถูกจับโดยทหารญี่ปุ่น และถูกส่งไปที่คุกซอแดมุน แม้จะถูกตัดสินจำคุกถึง 5 ปี เธอยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในคุก ทั้งเขียนข้อความปลุกใจและเรียกร้องให้เพื่อนนักโทษร่วมสู้ เธอถูกทรมานอย่างหนัก แต่ปฏิเสธที่จะสำนึกผิด เพราะเธอไม่อยากยอมจำนนให้กับผู้กดขี่อย่างพวกญี่ปุ่น
시킨 사람은 있다. 나 일본 때문이다.
おとなしくしてなさい。
무슨 계획이 있어서 이러는 거지?
저기요, 만세 1주년인데 빨래나 하고 있을 순 없잖아요.
この部屋で始まりました。
대한독립!
감옥에서 만세를 불러, 감옥에서!
ยูกวนซุนเสียชีวิตในวันที่ 12 ตุลาคริสตศักราช 1920 ด้วยวัยเพียง 17 ปี ผลของการถูกทรมานอย่างหนักในคุก ร่างของเธอได้กลับคืนสู่ครอบครัวอย่างสมบูรณ์ ซึ่งกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเสียสละเพื่อชาติ ตราบจนทุกวันนี้ เห็นภาพของการทรมาน ยิ่งทำให้สะท้อนในใจว่า ทำไมกัน เธอก็แค่วัยรุ่นหญิง อายุเพียง 17 ที่ไม่ยอมศิโรราบให้กับอำนาจ เสียงที่เธอตะโกนคือเสียงเรียกร้องแห่งอิสรภาพที่ต้องจ่ายด้วยเลือดและชีวิตของเธอ เครื่องทรมานในรูปแบบต่างๆ ถูกคิดและประดิษฐ์ขึ้นมา เพื่อทำลายเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ภาพมือของใครสักคนที่บิดผิดรูปเพราะถูกทรมาน เพียงเพราะมันเคยชูและเรียกร้องคำว่าเอกราช ในที่ที่ไร้เสียง ในที่ที่แสงสว่างเข้าไม่ถึง มีเสียงกรีดร้องที่ไม่มีใครได้ยิน มีอิฐและเหล็กกล้าที่เป็นพยานว่า มนุษย์สามารถทำสิ่งที่ไร้มนุษยธรรมได้เพียงใด ช่องประตูนี้ไม่ได้ส่งคนออกไปสู่อิสรภาพ แต่มันส่งร่างผู้ไร้วิญญาณของคนที่เคยมีฝัน เป็นฝันอันเรียบง่าย ฝันแค่อยากจะมีชีวิตเป็นของตัวเอง ใครกันที่นิยามคำว่าความรักชาติคืออาชญากรรม และใครกันที่มีอำนาจพอจะตัดสินใจว่าความฝันควรถูกลงโทษ แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป แต่เสียงของผู้คนตัวเล็กๆที่เคยลุกขึ้นสู้ ยังคงสะท้านอยู่ในกำแพงแห่งนี้ เพื่อไม่ให้เราหลงลืมว่า อิสรภาพไม่ใช่สิ่งที่ได้มาโดยง่าย พวกเขาล้วนเจ็บปวดเพื่อแลกกับมันมา คนรุ่นหลังจงรักษามันไว้ให้ดี